เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณแม่ วันนี้เราจะมาขยี้เขย่าเรื่องราวข่าวสารต่างๆนานาที่ต้องบอกว่าเป็น
มา
top secret เป็นข่าวที่เป็น best seller มากๆ
วันนี้สายตานางเป็นประกายมากดูมีความสุขมากกับการจัดรายการ
วันนี้รู้สึกว่าอิ่มเอมอิ่มอกอิ่มใจเพราะเราไม่โดนแกงแล้ว
ทางฝั่งคุณหมอคุงอิ่มเอมมีความสุขแต่ฝั่งเล็กซี่เครียดมากคุณผู้ชม
เกิดดราม่าใช่ไหม
ขอพูดถึงข่าวนี้ก่อนเลยคุณหมอคุงนะ
ครับ
ก็คือว่าเรตติ้งปกติเนี่ยเรตติ้งของละครเนี่ยแต่ละเรื่องเรตติ้งทะยานสูงมากๆโดยเฉพาะช่อง 7 ช่อง 3 และช่องวันละครแต่ละเรื่องเนี่ยทะยานหลัก 3 หลัก 4 กันเกือบทุกเรื่อง
ครับ
ล่าสุดเนี่ยละครเรื่องนึงเนี่ยทะยานเข้าไปตอนจบเนี่ย6นะซึ่งดิฉันตกใจมากกับตัวเลขของละครช่องนี้เรื่องนี้ละครของช่อง 3 เรื่องสองเสน่หาเรตติ้งจากปกติก็ดีๆอยู่นะแต่วันดีคืนดีค่ะเรตติ้งเหลือเพียง 1.3
พระเจ้า
ถือว่าน้อยมากคุณผู้ชมก็เลยตกอกตกใจหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมล่ะคิมเบอรี่กับเจมมาเนี่ยกระแสความนิยมลดน้อยถอยลงไปหรือเปล่าหรือว่าละคร
ครับ หรือคนไม่จิ้น
ไม่จริงหรือว่าละครไม่สนุกหรืออย่างไรทำไมเรตติ้งมันต่ำเตี้ยเรียดินมากๆมากๆย้ำเลย
โอ๊ย แสดงว่ามากจริงๆนะเนี่ย
ตกใจเกิดมาไม่เคยเจอละครของทางช่อง 3 เรตติ้ง 1.3 อ่ะ
น้อยมาก
จริงอย่างน้อยๆนะ 2 1.9 ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้แต่ 1.3 นี่น้อยมาก
มันต้องมีเหตุแม่
รวม จริงรวมไปถึงคิมเบอรี่เนี่ย
ครับ
นางเอกกระชากเรตติ้งนะเรตติ้งละครแต่ละเรื่องของคิมเบอรี่ไม่เคยต่ำกว่า 2 แต่ครั้งนี้
โอ้
1.3 เกิดอะไรขึ้นกับเรตติ้งที่ตกต่ำของละครเรื่องสองเสน่หาหลังจากนั้นไม่รอช้าเล็กซี่แอบไปสืบมา
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะก็คือละครเนี่ยสนุกกระแสความนิยมได้รับความนิยมดีในสื่อโซเชียลรวมไปถึงคนดูเยอะฐานแฟนคลับเยอะ แต่ระบบการส่งสัญญา
มีปัญหา
ณ มีปัญหานี่เขามีการชี้แจงมีการถามกันมา
อ๋อครับ
ในสื่อโซเชียลด้วย
อืม
คือระบบการส่งสัญญาณมีปัญหาเพราะว่าช่วงนี้เขาถ่ายทอดสดบอลยูโร
อ๋อฟุตบอลโลก
เขามีการปรับเปลี่ยนสัญญาณเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ไง
ครับ อืม
ของยูโรก็ต้องมีการล็อกมีการบล็อก
อืม อ่า
สุดท้ายช่อง3สัญญาณขาดสัญญาณหายบางบ้านนะจอดำนี่ไม่ไหวเลยนะคือบางบ้านบอกว่าอ้าวฉันจะดูช่อง3ทำไมฉันดูไม่ได้เนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะทางเขาเรียกว่าทางจานเนี่ยนะเขาก็มีการปรับในส่วนของการดูให้ชัดเจนมากขึ้นให้สัญญาณเนี่ยไปทั่วถึงมากยิ่งขึ้น
โอตายละ อืม ครับ
คาดว่าสองเสน่หาเรตติ้งจะขยับเพิ่มไปหลังจากที่สัญญาณมัน flow แล้ว
อืม
หลังจากที่ทุกบ้านทุกครัวเรือนได้รับสัญญาณของทางช่อง3
อืมแต่เรื่องนี้เป็นการนำกลับมารีเมคอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่สองเสน่หาจำได้ไหม
อ่า
คือนางเอกมีสองคน
ครับ
ชื่อหยาดอะไรนะ
เดือนหยาดกับพิราชลักษ์
เดือนหยาดพิราชรักเมื่อก่อนคุณอ้ำพัชราภาเล่น
เออ เออ
แต่ชอบดูนะชื่นชอบมากเลยกับละครเรื่องนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจับตาดูค่ะคุณผู้ชมขาว่าเรตติ้งของละครเรื่องสองเสน่หาจะขยับปรับเปลี่ยนเพิ่มไปอย่างไรบ้างแต่ดิฉันเนี่ยเชื่อว่า
ครับ อืม
1.3 เนี่ยเป็นตัวเลขที่อย่าไปนับอย่าไปมองอย่าไปมองเพราะว่าดารานักแสดงจะเสียกำลังใจ
เออ ครับ
ขออย่าจอดำอีกเลยนะขอให้เป็นจอสีเหอะ
เออบางทีแฟนคลับเขากำลังลุ้นๆอยู่อ่ะอยู่ๆจอดำหายไปแฟนคลับก็ตกใจนะ
ใช่ ต้องไปดูตัวเลขเรตติ้งในออนไลน์ด้วยว่าคนอะเปลี่ยนไปดูทางออนไลน์เยอะไหม
เออ อ่ะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับละครเรื่องสองเสน่หานะครับ
ใช่ค่ะ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายา HOTNEWS